E <laughs> aí, <laughs> เนิ่นๆใต้พี่เลยทุกคนโคตรเจ็บพี่พี่เจ็บโคตรเจ็บเล Easy ทำไมถึงดเยอะเพียก็วางขวาอยพี่นะ Surprise motherfucker Oh, yeah. right. Surprise motherfucker! Lô sắm phải chế vào luôn. ลุกหมดลุกหมดลุกหมดลุกเลยหมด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 ลุกหมดเดี๋ยวบนอยู่อีกฝั่งไปเล่นแบบใหม่กันครับแล้วใครลุงพลลุงพลเลยจะเล่นแบบใหม่อีซี่ใช่เอาไม่ได้เล่น Nope. Được rồi, đứng, nope. <athletes> nope. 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 baby, không Nope. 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 bấm Tôi không มามามามนะัน่างชัล่างชๆ้นล่างช้างชล่างชัน่งขอบ้านต้องไป่เลยเหรอใช่ Surprise m o t h e r f u c k e เอาดีว่าไอ้เยัากอลูโมจริงแม่งเร็วตายไยิงตีตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้แล้วเนี่ย